สวัสดีครับ หน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารม้าที่แปดกรมทหารม้าที่สาม ขอต้อนรับทหารใหม่ ที่จะเข้ามารายงานตัวในวันที่หนึ่งพฤษภาให้เตรียมเอกสารมารายงานตัวดังนี้ครับอย่างที่หนึ่งครับ บัตรประจำตัวประชาชนสองสดสี่สิบสามสดสี่สิบสำเนาทะเบียนบ้าน ต่อไปยารักษาโรคครับบัตรประกันสุขภาพ หรือบัตรประกันสังคมวุฒิการศึกษา เงินสดติดตัวเล็กน้อยไม่ควรนำของมีค่า ติดมาด้วย และอย่าลืมสุดท้าย ให้น้องๆเตรียมกางเกงในมาด้วยครับอย่างน้อยห้าตัว เพื่อใช้ในการฝึกครับ
ต่อไปเป็นคำแนะนำของน้องๆทหารใหม่ที่จะเข้ามารายงานตัวในวันที่หนึ่ง หนึ่ง น้องๆทหารใหม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกครับ
สอง พักผ่อนให้เพียงพอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนวันรายงานตัว
สี่ลดละเลิกยาเสพติดทุกชนิด
ห้า ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือเคยบาดเจ็บจากความร้อนให้แจ้งครูฝึกทราบทันที
หก ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือมีอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุให้แจ้งครูฝึกทราบทันที
เจ็ด งดบริจาคโลหิตก่อนมารายงานตัวสามวัน
แปด ทำใจสบายไม่ต้องวิตกกังวลเพราะที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวครับ
ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคือที่นี่เราจะดูแลน้องอย่างดีที่สุดครับ และจะไม่ให้น้องเกิดการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับญาติที่มีปัญหาข้อสงสัยนะครับเราก็จะมีทางกลุ่มลาญาตินะครับให้เข้า ญาติสามารถสอบถามและสามารถขอรูปน้องๆได้นะครับ เน้นย้ำญาติไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จะดูแลอย่างดีครับ แล้วเจอกันวันที่หนึ่งนะครับ